สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับผม วันนี้จะพามาทำนะครับผม เครื่องบัดกรีนะครับผม สไตล์ DIY นะครับ ตัวเก่านะครับผม ร้อนช้านะครับ แต่ว่าบัดกรีตัวนี้นะครับผม มันใหญ่เกินไปนะครับผม ความร้อนช้ามากนะครับผม ไม่สามารถบัดกรีได้นะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้บัดกรีนะครับผม จุดเล็กๆนะครับผม แต่วันนี้นะผมจะทำเครื่องบัดกรีนะครับผม ใช้เองนะครับผม สไตล์ DIY นะครับ โดยที่ใช้ตัวนี้นะครับ นี่เลย ตัวนี้คือหัวเผานะครับผม รถยนต์นะครับผม เดี๋ยวไปลองเชื่อมกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผม ก็ใส่ไปเลยนะครับผม สายไฟนะครับผม กับตัวยึดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วนะครับผม เห็นไหมครับ ตะกั่วนี้รู้สึกแปลกไหมครับ พอดีว่าผมทำเองนะครับผม เอามาจากแบตเตอรี่เก่านะครับผม ก็ทำใช้เองนะครับ ตะกั่ว คลิปไปเลยนะครับผม มันจะมีอยู่2ขั้วนะครับ 1ขั้ว แล้วก็ตัวนี้ขั้วที่2นะครับผม นี่ครับ 1 2นะครับ ตัวนี้คือขั้วเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นอีกขั้วหนึ่งนะครับ คลิปไปเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ 1ขั้ว นี่นะครับ ต่อไปนะครับผม เอาบวกหรือลบสลับกันก็ได้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับ ร้อนเลยนะครับ ควันออกนะครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมกันดูนะครับผม ว่าจะได้ไหมครับ ส่วนตะกั่วนะครับผม ก็ตะกั่วกากๆนะครับผม ที่ทำขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ บัดกรีนะครับผม จากเครื่องบัดกรีสไตล์ DIY นะ นี่เลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าร้อนมากนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับผม ของใหม่น่าจะอยู่ประมาณสัก 80-90 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ถึง100นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ